สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสอนทำ วีทูเบอร์ ในเกมยันดาเละง่ายๆเลยนะคะ มา เดี๋ยวนะ กดเข้าที่แอปนี้ก่อนนะคะ ออกก่อน แอปนี้ กด มันจะเข้ามาให้แต่งตัวอย่างนี้นะคะ แล้วแบบว่าอันนี้คือเบต้า เราเป็นเบต้าเวอร์ชันก่อนนะ กดตรงนี้เพิ่มตัวละครนะคะ ยันเดเระเอาแบบผิวเนี่ยแหละ ไหนมีทรงผมยันเดเระไหม อันนี้ดูไม่เหมือนยันเดเระเลยหันหน้ามาสิ หันหน้าไป เดี๋ยวนะ เอาทรงยันเดเระผมยาวไปก่อนดีไหมเนี่ย เอาผมยาวไปก่อนแล้วกัน และตาเขาจะให้เราเลือกตานะ เป็นตาแบบไหนดี ตายันเดเระสีดำ ถ้าแต่งไม่เหมือนก็ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ตาแบบว่าไอ้นั่นมากเลย เอาตาเนี่ยแหละ ไม่มี ไม่มีหนุ่ม ถ้าแกมแดงนี้ก็มันจะดูไม่เป็นยันเดเระมาถึงการลองชุดแล้ว ซึ่งชุดของเราก็เหมือนยันเดเระอยู่นะ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนคือแบบว่า เอามันสีดำไปก่อนได้ไหมเนาะ ตรงผ้ามันไม่เหมือนอะ เราไม่ชอบตรงผ้ามันนะ เอาเป็นสีดำให้ผ้ามันเป็นสีแดงดีกว่า ต้องปงดำเพราะว่าปงน้ำเงินไม่ได้ ขอยันเดเรแมนหน่อย เท่านี้ก็น่าจะพอนะ ดีจ้า และจากนั้นเราก็เซฟนะ โอเค เราได้ตัวละคร วีทูเบอร์ยันเดเระแล้วนะคะเนี่ย ให้เรากดไปที่ตรงกลาง โอเค เขาจะให้เราทำอย่างนี้นะ แล้วก็ เดี๋ยวขยายออกมาหน่อย แบบว่า สวัสดี ให้เราทำอย่างนี้นะ โอเค จากนั้นเราก็กดออกไป โอเค เราหลังจากที่เราออกมาแล้ว เรา ตอนนี้คืออันเนี้ย เราใช้ตัวเนี้ย ตัดต่อวิดีโอที่เราลงนะ กดเข้าไป ที่เราเตรียมคลิปวิดีโอมาแล้วนะ เราทุกคนจะเห็นไอ้ตัวนี้ใช่ไหม กดที่ตัวนี้ กด ขยายออกมาหน่อยนะ อย่างนี้ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ เลื่อนออกไป กดเต็มร้อย เรื่องการกระบาดข้างบนก็ไม่ต้องสนใจ ทุกคนจะเห็นนะคะว่า VTuber ของเราอ่ะกำลังแบบว่าพูดอะไรอยู่ ซึ่งเราค่อยใส่เสียงที่หลังนะคะ อ่า แล้วนี่ก็เป็นแบบว่า การสอนทำ VTuber ยันเดเระนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วไว้พบเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย